นี่คำใหญ่ๆ เลย โอ้ แซ่บขนาด ครับพี่น้อง สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ พบกับช่องพ่อบ้าน มื้อนี้พ่อบ้านสิพามากินขนมจีนแกงเขียวหวานเนาะพี่น้อง ลูกชิ้นปลานี่ ตอนใหญ่ๆ นี่พี่น้อง กินกับแตงกวาเนาะ นี่แตงกวาเฮาอยู่ในสวน ผักเฮาก็บ่ยากนี่พี่น้อง ผักเฮานี่อยู่ในต้นนี่ นี่ <laughs> มา ลงมือกินกันบัดนี้ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะพี่น้อง บรรยากาศข้างหลังเฮาก็อยู่ในสวนเนาะนี่ มา บัดนี้ นี่ข้าวปุ้นเฮานี่ ขนมจีนหรือข้าวปุ้นเนาะพี่น้อง มาติ นี่คำใหญ่ๆ เด้อ มาเด้อ โอ้ แซ่บขนาด ครับพี่น้อง ปลอดสารพิษผักอะ โหระพาเนาะ แซ่บคือ นี่พี่น้อง ลูกชิ้นปลาเนาะ แกงเขียวหวานใส่ขนมจีน น้ำยา กินกับขนมจีน แซ่บ อร่อย บ่ต้องห่วงพี่น้อง ผักปลูกเองกับมือ เส้นข้าวปุ้น โหระพา บ่ต้องห่วงพี่น้อง กินอยู่สวนมื้อนี้ นี่เนาะ โหระพา ต้นมันอยู่ใกล้ๆ ข้างแถวกำแพงฮั้วเนาะ ปลูกยาวเลย คำใหญ่ๆ กินให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ปลาบ่ตายบ่ คือมาดิ้นอยู่ เป็นลูกชิ้นอยู่กำลังดิ้น ห่วย บ้า <laughs> เอาแล้ว เบิ่งนะ มาพี่น้องมา ก็บ่ยาก ผักเฮา บ่ต้องเสียเวลา บ่ต้องเสียเวลาไปหาเก็บเนาะ บ่เป็นหยังดอก คันว่าบ่ได้ล้างก็มื้อเช้านี่ก็หดน้ำอยู่ แซ่บขนาดพี่น้อง คำสุดท้ายเนาะ จบ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ มากินขนมจีน กินกับแกงเขียวหวานเนาะ แซ่บพี่น้อง แบบสูตรไทยๆ เนาะ สูตรคนภาคกลางของประเทศไทยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ไปเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องพ่อบ้านแหน่เด้อ เพื่อสิเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สบายดี สวัสดี บ๊ายบายพี่น้อง